ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ได้จัดคอร์สปฏิบัติธรรม สมาธิเติมสุข รุ่นที่ 35 โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียง เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการ ทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมมากมาย อาทิ ได้อาราธนาศีล 5 ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และได้ตักบาตรแด่คณะสงฆ์ เพื่อเพิ่มเสบียงบุญให้กับชีวิตทั้งชาตินี้ และภพชาติต่อไป ซึ่งถือได้ว่าทุกท่านที่ได้มาเข้าคอร์สในครั้งนี้ ได้มาทำความดีอย่างถึงพร้อม ตามหลักพระพุทธศาสนาในคราวเดียว คือได้ทั้งทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา และได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ ที่เมตตาหมุนเวียนมาเทศสอน ซึ่งทำให้ทุกท่านได้รับความรู้ใหม่ๆ เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างถูกหลักวิชา ซึ่งหลายท่านเมื่อได้เข้ามาสัมผัสกับความสงบสุขที่เกิดจากการมาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม สมาธิเติมสุข ทำให้มีความประทับใจเป็นอย่างมาก ทั้งยังตั้งใจจะมาเข้าร่วมโครงการอีกในครั้งต่อไป เพราะได้หลบหนีจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน หันกลับเข้าหาความสงบ ด้วยการมาพักกายพักใจ หาสิ่งใหม่ๆ ที่มีคุณค่าให้กับชีวิต ด้วยพุทธวิธี วิถีแห่งพระอริยเจ้า เพื่อจะได้พบความสุขที่แท้จริงค่ะ